ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเปิด อ่ากล่องของ เอฟ ซี มาจาก สงขลานะครับสงขลา กล่องนี้มาค่อนข้างจะ ใหญ่ใหญ่มากที่สุดตั้งแต่ที่เคย เปิดกล่องพระมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับกล่องเล็กที่คัตเตอร์ทับอยู่นั้นโหมิดเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่ชายเขาเก็บพระไว้ในตลับ ที่เป็นตลับพระสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ ไม่ได้ห่อมาแบบห่อกระดาษทิชชู่แยกมาน่าจะใส่แบบตลับใหญ่มาเลยนะครับ ขออนุญาตไปเปิดนะครับ ตอนตอนตัดอาจจะไม่ได้ดูนะครับเพราะว่าผมจะ ตัดคลิปนะครับให้ให้สั้นลงนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้น่าจะติดตามกันมาพอสมควรนะครับแต่ว่า เพิ่งได้ส่งพระมานะครับ ขออนุญาตไปดูเลยนะครับนะ ขออนุญาตนะครับอันนี้คือเปิดกล่องขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้คือชั้นแรกนะครับชั้นแรก อ่ะขออนุญาตไปต่อนะครับ ขออนุญาต เอฟ ซี <laughs> พี่ พี่ อ่าขอขอเอ่ยชื่อนะเพราะว่า อ่า ในในถุงนี่เขียนอยู่แล้วไหมในในถุงนี่เขียนชื่ออยู่แล้ว ปิดปิดไม่ได้นะพี่นะต้องต้องขอโทษนะแต่ว่า รู้แต่ชื่อเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่อำเภออะไรเอางี้ดีกว่านะครับ พี่ เอฟ ซี ท่านนี้มาจาก มาทางใต้ครับอันนี้คือพระทางใต้ดูว่าสมเด็จที่มาจากทางใต้ จะมีเนื้อหาที่ถึงยุคกี่องค์นะครับ ได้เช่าหาหรือไม่นั้นก็อีกส่วนหนึ่งครับแต่ว่าดูให้ก่อนครับ อันนี้ดูให้ก่อน โอ้อะไรมาเนาะ ห่อแบบนี้มาขออนุญาตนะครับผมขอเปิดเลยนะครับ อันนี้ห่ออะไรมาไม่รู้นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นพระ จำนวนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมขอก้มลงก่อน นี่น่าจะเป็นพระจำนวนหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่มารอบเดียวเลย <laughs> ผมตอนแรกผมคิดว่าแบบ พี่เขาจะส่งมาทยอยส่งมานะครับ โอ้ อย่างนี้เหมือนไม่เอาอะไรแล้ว <laughs> ผมผมพูดถูกไหมพี่ <laughs> มาแบบนี้คือ เหมือนพี่เขาแบบ เหมือนรู้อยู่รู้รู้อยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ย พระมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเท ผมใช้คำว่าเทนะครับ อันนี้ ใช้คำว่าเทนะครับมาแบบนี้โอ้โหถ้าหากชำรุดก็ต้อง ขออภัยนะครับ มาอันแรกก็หลังตรา อ่า สมเด็จเผ่า ที่ยังไม่แท้ นะครับ เนื้อหาสมเด็จเผ่าที่ผมรับเข้าไม่ได้รับเข้าบ่อยนะครับ หายาก <laughs> หายากนะมี โอ้ ผมแบ่งไป กี่รอบนะสมเด็จเผ่า ผมไปไปทีละองค์นะอันนี้ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับวันนี้วัน ใกล้จะหยุดสงกรานต์แล้วนะครับวันนี้วันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ด ใกล้จะหยุดสงกรานต์แล้วนะครับ ผมออกเดินทาง เย็นวันที่สิบสามนะครับเย็นวันที่สิบสาม รถน่าจะโล่งแล้วอันนี้หลังลายผ้าแต่เนื้อผ้าน่ะเอ้ยเนื้อพระไม่ใช่นะครับ แบบนี้ไม่ใช่เลยนะครับนี่ วางนะโอ้โหหอม ตลบอบอวนเลยนะครับ พระอยู่ในห่อนี้หอมตลบอบอวนเลยนะครับ อ้าวองค์นี้ให้เช่าอ่าไม่ใช่ <laughs> องค์นี้ผมให้เก็บนะ อ่าผมให้เก็บนะผมแยกผมผมแยกให้ก่อนนะครับ ผมแยกสาย สายที่ไม่ไม่ได้ถึงยุคออกจาก สายที่เป็นพระแท้ก่อน นะสายที่ว่าเป็นพระที่ เป็นเป็นพระแท้แต่ว่าไม่ใช่สายวัดระฆังบางขุนพรหมเนี่ยผมจะแยกให้ก่อนนะครับ ส่วนสายโรงงานเนี่ยผมจับมาเห็นไหม อันอันอันนี้ก็พระดีนะแต่ว่าคนคนละสายกับที่เล่นนะคล้ายๆกันเลยนะครับน่าจะมาจากวัดเดียวกัน แต่ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะ อันนี้เก้าชั้น นี่ผมแยกให้ครับ อ่ะผมยังไม่รับนะอ่าแบบนี้ผมยังไม่รับ นะครับ แบบนี้โรงงาน นี่ ค่อยๆดูนะครับดูไปทีละองค์นะถ้าใครไปเจอนะครับแล้ว ไม่ชัวร์ไม่มั่นใจ ว่าใช่หรือเปล่า แอบส่งรูปมานะครับอย่าบอกใครแอบส่งรูปมา <laughs> ผมก็เข้าใจนะครับว่า คนที่หาพระคือคนที่ แบบว่า ยังไงนะ มีความเสี่ยงมาก ที่จะโดนสายโรงงาน คนหาพระมีความเสี่ยงมากที่จะโดนสายโรงงาน ถึงจะไม่โดนสายโรงงานก็มีความเสี่ยงมากที่ทุนจะ จมนะถ้าแบบไปเช่าพระแบบนี้เนี่ยเช่าแบบนี้เช่ามาศึกษาได้ องค์ละห้าสิบบาท องค์ละสามสิบบาทเช่ามาศึกษาได้แต่เช่าเกินเกินร้อยคือแพงครับ เช่าเกินร้อยคือแพง <laughs> ไม่มีหรอกครับห้าสิบ ร้อย ถ้าเข้าไปในเพจ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ไม่ไม่ถูกนะครับ อ่า แบบนี้ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่แบบที่เล่น นี่นะครับ ผมใส่ทางนี้เลยนะ ไปไปแบบ พระแบบเยอะมากนะครับต้องบอกก่อนว่าพระเยอะมากเดี๋ยว ชัดไหมครับ ผมจับอย่างนี้ก็น่าน่าจะชัดเจนอยู่นะครับนะ ผมจับแบบนี้น่าจะชัดเจนอยู่นะครับ องค์นี้เนื้อเนียนมาก เนื้อเนียนมาก <laughs> ไม่มีแบบร่องรอย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง กล้องผมอยู่ไหนเนี่ย อัดคลิปมันไม่ลืมกล้อง โอเคนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อแท้สมัยใหม่ อันนี้เป็นเนื้อแท้สมัยใหม่นะครับ เนื้อเนียนเนื้อใสนะเนื้อเหลือง นี่เนื้อแท้สมัยใหม่นะ อันนี้ผมให้สะผมให้สะสมเอาอย่างนี้นะผมให้สะสม แต่ว่า จะจะเป็นช่วง ก่อน สองพันห้าร้อย แหละแต่ไม่แน่ใจว่าออกปีไหน นะครับ หยิบมาองค์นี้ก็แท้เลยนะครับเก้าชั้น นี่องค์นี้ก็แท้เป็นเป็นพระแท้นะครับพี่ นี่นะครับ นี่นี่พระพระแท้ เนื้อพระแท้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอส่องเนื้อพระแท้ให้นะครับ อันนี้เก้าชั้นนะครับอันนี้เก้าชั้น เดี๋ยวส่องด้วยนะครับส่องบ้าง เดี๋ยวจะดูอย่างเดียวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะดูแบบ อะไรนะเขาเรียกว่า ดูไม่เข้าใจนะครับ ผมจะสลับองค์ไหนเนื้อแท้ผมก็จะสลับให้ดูเนื้อได้นะครับ แบบนี้ผมยังไม่รับ แต่สะสมได้นะครับ คือดูเนื้อหาเนี่ย ไม่ได้ว่าถึงสมเด็จ แต่ว่าจะ คือเป็นพระต้องบอกว่าใกล้เคียง ใกล้เคียง น่าจะช่วงรอห้านะครับ สะสมได้องค์นี้สะสมได้ แบบนี้วางเลยนะครับ นี่แบบนี้วางเลยนี่สายโรงงานนะครับแบบนี้สายโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าดูพระเรื่อยๆ จะเห็น นี่ผมแยกพระให้พี่เขาก่อนนะครับ อันนี้พระที่สะสมได้ อันนี้คือผมจะหยิบสายโรงงานออกทีละองค์นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ สบงสบู่เลือด เก็บใส่ถุงเลยครับ แบบนี้นะครับ พลิกหลังมาก็คงจะเหมือนกันไม่ต่างกันนะครับ อ่า อันนี้ผมแยกให้นะครับอันนี้คือจะเชื่อหรือเปล่านี่อีกอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้คือผม พี่เขาส่งมาให้เนี่ยก็ถือว่า อยากจะให้ดูให้ประมาณหนึ่งแต่ จะให้สวดไหมก็อีกประมาณหนึ่ง <laughs> เอาเป็นว่า ผม แบบที่ผมให้ให้เก็บก็คือเป็นพระดีแต่ต่างวัด หรือเป็นพระยุคหลังที่ยังไม่นิยม นะครับ เส้นได้ ลองดูนะครับ ผมพยายามที่จะให้เห็นเนื้อชัดๆนะครับ องค์นี้เนื้อมันนะครับ ถ้าพระกลับไปถึง ดูได้เลยว่าเนื้อมันทั้งเนื้อน่ะเป็นยังไง เนื้อมันทั้งก้อน กับเนื้อมันแค่ผิวหน้า เหมือนทาสแลก ต่างกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ผมเอาองค์เมื่อกี้ไว้กับไปหาองค์ที่เป็น มันเงาแบบทาสแลกผิวด้านหน้า ทาสแลกผิวด้านหน้า อันนี้มันมันมันเงาทั้งองค์ เนี่ยสองสององค์นี้มันเงาทั้งองค์เพียงแต่ว่าองค์หนึ่งเนี่ยผิวหน้าทำเก่ามานะครับ ผิวหน้าทำเก่ามาแต่เนื้อคือมันทั้งองค์ นะครับ ส่วนที่ ทาแบบผิวเคลือบอันนี้คือปูนเลยนะ อันนี้ปูนแบบแข็งปักเลยนะครับด้านหน้าคือตกแต่งให้เก่า อันนี้คือไปเรื่อยๆนะครับตามให้ทัน ไปช้าๆรอดูว่ามีองค์ที่ผมเอาไปต่อให้ เอฟ ซี ได้ไหมนะครับ อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ ผมไปเรื่อยๆ อาจจะเร็วบ้างช้าบ้าง ก็ขออภัยครับ สายโรงงาน โอ้เดี๋ยว ผมผมว่าเดี๋ยวเวลาจะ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 เกินครับเวลาอัดผมจะเกิน เพราะเวลารอบนี้ได้แค่สิบแปดนาทีนะครับ ผมขอเลือกเลยแล้วกันนะครับ ผมขอเลือกดูนะอันนี้ที่ผมหยิบมานี่คือไปไม่ได้นะครับ ที่ผมหยิบมานี่คือไปไม่ได้ ผมขอเลือกดูนะครับ อันนี้ แท้ต่างอ่าแท้ยุคหลัง อันนี้สายโรงงาน โรงงาน อันนี้สะสมได้พิมพ์เดียวเดียวกันครับนี่เป็นพระดีที่ ต่างวัดนะครับอันนี้ก็ไม่ไม่ใช่นะครับ นี่องค์โอเคนะเหมือนกัน สามสี่ องค์เลยนะครับน่าจะ เป็นที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ แต่ขออนุญาตนะครับ พระใส่ถุงมาแบบ อันนี้ก็น่าจะออกมาที่ใกล้เคียงกันมั้งครับเนี่ย ผิวเนื้อเหมือนกันเลยแต่เป็นผ้าใหม่ นะ สมเด็จดำผมก็รับอยู่นะถ้าเป็นเนื้อแบบที่ผมเล่นแบบนี้ไม่ไม่ได้เล่นนะครับ ไกเซอร์ไม่ใช่นะครับ โอ้ เช่ามาองค์เท่าไหร่เนาะ เช่ามาองค์เท่าไหร่เนาะครับนี่เห็นไหมเนี่ยแบบแบบแบบเนี้ย <laughs> แบบนี้คือสมัยก่อนนี่สมัยก่อนนี่เลยนะครับนี่สมัยก่อน แต่สมัยนี้ถ้าคนยังดูแบบนี้ยังยังดูแบบนี้ไม่ออกอยู่ ต้องแบบ เริ่มเริ่มใหม่ไหมหรือว่ายังไงครับหรือว่าจะหยุด หยุดหาเนื้อแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเลือกให้ครับผมเลือกดูว่าถุงนี้ผมขอเก็บนะครับผมขอหยุดกล้องแป๊บหนึ่งครับ ต่อนะครับอันนี้ห่อเล็กๆห่อที่สองนะครับมีสร้อยมาสามองค์อันนี้ก็คาดว่าจะเป็นสร้อย สร้อยพี่เขาโดยตรงนะครับ อันนี้ถ้าแบบ ดูดีๆนะดูดีๆนะครับพี่นะ อันนี้ผมแค่แบบอาจจะในส่วนตัวของผมนะก็คือว่า แบบนี้ตัวผมจะปล่อยผ่านอย่างเดียวนะครับ เนี่ยแบบนี้ผมปล่อยผ่านนะครับ เนื้อแห้งแห้งแบบแห้งกร้านนะครับแห้งกร้าน เนื้อดำนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวผมจะปล่อยผ่าน นะครับ อ่ะ แต่องค์องค์องค์นี้นะครับองค์นี้ผมถ้าเป็นตัวผมก็โอเคนะครับ ผมก็ให้ขึ้นคอสะสมแขนองค์นี้แขนเดี่ยวได้นะครับสองเนี้ย เอาออกก็ได้นะครับแขวนองค์นี้องค์เดียวก็ได้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ถือว่าผมว่า ดูดีกว่าในถุงเมื่อกี้ นะครับ <laughs> องค์นี้ดูดีกว่าในถุงเมื่อกี้นะครับ ขออนุญาตไปต่อห่อใหญ่นะครับ ห่อใหญ่คือห่อนี้นะครับ ขออนุญาตพี่ชายนะครับอันนี้ผมแกะพระห่อใหญ่ออกมานะครับมี ราวๆสัก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยองค์ สาม สามแถวนะครับก็คือสาม สาม สามแผง นะครับ อันนี้คือพระสามแถวสามแผง นับแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณสักเก้าสิบองค์นะครับ แต่ต้องแจ้งก่อนนะครับอันนี้ผมให้ พี่ชายเขาดูไปทีละองค์นะครับ เริ่มตั้งแต่องค์แรก องค์สอง องค์สาม เอาช้าๆนะครับเอาช้าๆแบบผมจะนิ่งได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ผมพยายามที่จะ ให้มือนิ่ง ที่สุดนะครับ เนี่ย โฟกัส ตรงกลางนะครับโฟกัสตรงกลางแต่ละองค์นะครับพี่ คือคนละเนื้อหากับที่ผมสะสม นะครับ พระแบบนี้ นี่นะครับลองดูนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว พระแบบนี้ตัวผมจะ ปล่อยผ่านเลยนะครับ ถ้าเห็นรูป เอฟ ซี ส่งมาแบบนี้ตัวผมจะปล่อยผ่านนะครับ อันนี้ เหมือนมีหน้ามีตาแต่เป็นเนื้อแบบ เนื้อ เห็นไหมครับมัน เนื้อมันทั้งองค์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่เนื้อมันทั้งองค์นะครับนี่ อันนี้แถวที่สามนะครับ อันนี้แถวที่สาม เนี่ยผมมองมองแป๊บคือผมแทบจะไม่ได้จับองค์พระเลยนะครับเพราะว่า ดูจากหน้าพระแล้ว แบบนี้ผมไม่ได้สะสมเลยนะครับต้อง อ่าขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับขอโทษ เอฟ ซี ด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่ส่งพระมาให้ร่วมศึกษานะครับ นี่นะครับ พระอยู่ในถุงสีแดง มีพระแท้ของต่างวัดนะครับเป็นเกจิท่านอื่นสร้าง แต่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นี่ไม่ไม่มีองค์ที่ผมแบบ ไปให้ เอฟ ซี ได้เลยนะครับไม่มีองค์ที่ไปให้ เอฟ ซี ได้เลยนะครับ ลองให้ท่านอื่นนะครับลองให้ท่านอื่นอีกทีหนึ่งนะครับลองให้ท่านอื่นอีกทีหนึ่ง นี่ลักษณะพระที่ ตัวผม สมัยก่อนนะครับผ่านมาหมดแล้วนะครับ พระลักษณะแบบนี้ตัวผมผ่านมาหมดแล้ว นี่นะครับ นี่ผมให้ดูไปช้าๆนะครับ <laughs> ผมไม่ได้หยิบเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหยิบดูทั้งหมดก็น่าจะใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บางท่านอาจจะชอบ บางท่านอาจจะชอบ แต่ตัวผมนะเห็นองค์จริงเนื้อจริงนะครับ โอเค อ่าก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่ชายด้วยนะครับ อันนี้ภาพมาจากทางใต้นะครับ เดี๋ยวของพี่ชายผมขอส่งกลับหลังสงกรานต์นะครับเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับ อันนี้คือวัน วันนี้วันนี้ผมได้สามองค์นะครับผมได้สามองค์แต่ว่าคนละคนนะครับ อันนี้คือผมจะเอามาให้ดูว่า พระที่ผมรับเข้าเนี่ย ลักษณะเนื้อหา ก็จะไม่ไม่ได้เหมือน ของ เอฟ ซี เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเนื้อหาที่ผมรับเข้า นะครับ เนี่ยผมเปิดพระแล้วก็ได้นะครับเปิดพระแล้วก็ได้ คือแบบนี้ รับรองว่านี่ลองดูเนื้อกระเทาะตรงนี้ก็ได้ครับ ดูจากเนื้อจากฟอร์มพระเนี่ยลักษณะแบบนี้หาไม่ง่ายนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อครับผมส่องดูเนื้อ เนื้อเนื้อจะสีออกขาวเนื้อ แบบ สีขาวแบบ ยังไงนะเขาเรียกว่าขาวแกร่ง นี่นะครับ